สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ทีมงานเริ่มจะ
แต่ว่าแต่ว่าพอมันดีดี
เดินทางแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ครับตอนนี้กำลังออกจาก
ดี สมมติว่างานงานสมมติว่าเราได้บ้านมันเอืองสิแหม
บ้าน บ้านกู้ครับกับเกาะกลางน้ำครับบ้านกู้ครับ
นางก็จะไปซื้อ ซื้อเนื้อแบบซื้อเนื้อไว้มาฉันกินอ่ะสี่โล หมูอีก ขนมจีน ปลาหมึก กุ้งหมูกระทะ
กำลังตั้งขบวนครับพี่น้องรอกันอยู่ครับ
เต็มคาราเบลเมื่อ เมื่อนั้นกูออกไปที่ว่าอยู่บ้านมันน่ะ ตกฉากมันบอกกูก็ไปกินหมูกระทะมาสั่น
ตรงนั้นมีหมูกระทะ
ก็ ไม่รู้ต้องหาพี่จัง
นั่นคงว่าอยู่เลยว่าอาจารย์คาเฟ่นะ
โอ้โทษศัพท์ใส่ไปในสู
แต่กันวันนี้คือข้าว
ครับรออีกสองบาทครับรถอาจารย์นักดนตรีกับรถป๋าเอกครับ ตอนนี้กำลังเคลื่อนออกจากจุด ชุดงานครับ
โอ้ยเจ้า มันเก็บเพราะหน่อยมันก็ มันไปยังเบิกไปชวนลูกแม่เลย บ้านหรือว่าจะเป็นคนกินกินอะไรเนี่ยบ้านน้ำมันนี่เก็บที่อย่างนั้นเป็นหายเสีย
เหลืออาจารย์นักดนตรีครับวัฒนดลครับกำลังเคลื่อน
มากกว่าฮอน ดับ
พร้อมเดินทางไปบ้านจอนนี่ครับผม
เอางานบรรยายมา
จอนนี่มือปราบพิบูลและเวนาจารย์ครับพี่น้องครับ
ที่เอา อลัง
เจสั่งเลยเด้
จะไปสั่งทำไม
ไม่ ไฟฉายไม่ได้ การ ตา
ไปพี่น้องพร้อมเดินทางครับ
อย่าเย็น อันไม่จอยมันเป็นนอนอยู่อันมันตื่นบึกแม่
ก็
นอนอยู่อันตื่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 นสองสาม คน คืออะไร เหมือนยักษ์เดือดเลย
นะ ไม่มีตังค์ ไม่ได้ทำพังเนาะมันพังอีกแล้ว เดี๋ยวจะเอาน้องคุณจุดให้พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาน้องคุณจุด
วันนี้เราเดินทางไปพิบูลครับบ้านจอนนี่ครับผม บ้านจอนนี่ ครับพร้อมเดินทางครับพี่น้องครับพร้อมเดินทาง เหมือนเดิมครับพี่น้องครับจอดปั๊มปตทครับ พร้อมกันทั้งสี่คันแล้วครับผมปตทอุทุมพรพิสัยเลยพี่น้องเด้อครับ ยังเหลือระยะทางอีกประมาณร้อยร้อยกว่าร้อยนิดๆครับผม ทุ่งนาจอนนี่ครับผมมือปราบครับผม พิบูลมังสาหารครับ บ้านป๋าโก้ครับอุบลราชธานีครับผม จอดให้เพิ่น ซื้อแนวอยากแนวจริงเนาะพี่น้องเนาะเข้าห้องลมห้องน้ำครับผมเตรียมตัวเดินทางต่อครับ จากปั๊มปตท Go to จอนนี่มือปราบ ทุ่งนา ครับผมพร้อมเดินทางต่อครับ
ไปแล้วบัดนี้ ร้านค้าอยู่ไส
นี่คนละสิบบาทน้ำหมองน้ำ
มาฮอดแล้วพี่น้องครับ ทุ่งนาจอนนี่ครับ ทุ่งนาจอนนี่
บ่ทันแล้วล่ะแล้วเราไปแล้ว แล้วเราก็ไปหนางานมาเลย
เทียงกลัวๆครับ ตอนนี้เข้าเขาหลังเวทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ เขาหลังเวทีเรียบร้อยแล้วน่าเวทีน่าจะหันหน้าใส่ถนนครับ หันหน้าเวทีใส่ถนนเนาะพี่น้อง ธนดลเลือกจอดนอกครับ เขาเร็วออกเร็วเขาง่ายออกง่ายครับ สามคันนี้แดนเซอร์เนี่ย เพิ่นไล่เข้ามาในอะไรครับผม เบิ่งว่าจะมีหูออกบ่มื้อนี้หรือสิได้ออกพร้อมรถลำโพง ฝากกดติดตามด้วยงานนี้ ถึกตันไว้แล้ว <laughs> โอ้ มาฮอดก็ฮ้อน อากาศร้อนวันนี้ ทุ่งนาจอนนี่ครับ ขี้ดินทรายพี่น้อง มึงหันกับบืนขี้ดินทรายครับมา บัดดอกต้องเบิ่งดีๆแล้วเนี่ยครับ เมื่อกี้ก็ใส่อีหนึ่งบืนเข้ามาเลย ขี้ดินทราย
หัวแฉะค่อยแฉะแล้วอยู่
แคะอยู่บ่พ่อ เพราะมันคุ้ยตัวละล้านกว่ามั้งแคะอยู่บ่ ทีมงานคาราวานสาวน้อยครับถึงแล้วครับทุ่งนาจอนนี่ครับมาแรงครับพอกันครับ ตอนนี้พักผ่อนกันแล้วครับลูกๆพักผ่อนแล้วครับ เวทีน่าจะอยู่ อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังครับเวทีน่าจะเริ่มจากตรงที่เพิ่น ที่เพิ่นไถครับไถให้รถเข้ามาเนี่ยนะครับคิดว่าครับผม ตรงนี้ ครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับการเดินทางของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมคาราวานรถบัสพี่น้องครับ ขอบคุณเด้อที่ติดตามช่องป๋าโก้อัปเดตการเดินทางให้ท่านได้รับทราบรับชมกันครับ อย่าลืมกดติดตามครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับโฆษณาไม่ข้ามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจกับยูทูบเบอร์ครับผมบ่ว่าช่องใดเนาะพี่น้องเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับถึงแล้วทุ่งนาจอนนี่ครับสวัสดีครับ